สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ของตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้ว่ามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎก็ดูได้เลยค่ะ คลิปนี้เราจะดูความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎกับคู่กรณี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในคราวที่แล้วเดือนพฤศจิกายน ก่อนหน้านี้คือชาวกรกฎที่มีคู่กรณีมีความสัมพันธ์ที่มีประเด็นอยู่นะคะ จะ พี่ก้อยว่าน่าจะเริ่มห่างกับ กับคู่กรณีไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่า ยังไม่ลืมคนเก่าๆ แต่ว่าคือยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว ทำแต่งานค่อนข้างระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าไม่อยากลงทุนกับใครสักเท่าไหร่ อยากจะก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดตรงนั้นไปด้วยซ้ำไป ทีนี้ในส่วนของคู่กรณีเองเขาก็พยายามจะ รอแล้วก็ยื้อเวลานะคะ เพื่อที่จะประนีประนอมมาไว้นั่นแหละ เขาเอง เคยพยายามที่จะไป ก้าวเข้าไปข้างหน้า เพื่อที่จะไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ว่าเขายังไปได้ไม่เต็มตัวนะคะ ยัง ยังหันกลับมามองอยู่เลยนะคะ ในเดือนที่ผ่านมานี่มันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะถอดใจนะคะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้ามันเหมือนเขาจะมาอีกนะ อันนี้คือคนที่มีประเด็นนะคะ แต่ทีนี้คนโสด คนโสดนี่เดือนที่แล้วพฤศจิกายนคนเก่าๆน่าจะกลับมาค่ะ แต่ว่าคนใหม่ๆก็ น่าจะเข้ามามีหลายคนด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าดูท่าทีกันอยู่ โอเค ทีนี้วิวคราวนี้อาจจะดูแปลกๆอยู่นะ อันนี้เป็นวิวนอกสถานที่นะคะ เพราะพี่ก้อยมา ออกมา พักผ่อนอยู่แถวทะเลนะคะ วิวนี้ก็จะเป็นวิวที่ห้องพักเนาะ โอเค มา ทีนี้ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เราจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ ไพ่สำรับแรกนี่จะแทนตัวชาวราศีกรกฎนะคะ สำรับที่สอง อันนี้ จะแทนคู่กรณีของชาวราศีกรกฎค่ะ แล้วก็สำรับที่สามใช้ในการ เชื่อมโยงระหว่างชาวราศีกรกฎกับคู่กรณีนะคะ โอเค มา ดูกันก่อนเลยว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎเจออะไรกันมาบ้างนะคะ น้องๆอาจจะเห็นไพ่ไม่ชัดนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ก้อยจะอ่านให้ฟังนะคะ ด้วยความที่ออกมานอกสถานที่เนาะ เพราะฉะนั้นเราแบกเครื่องไม้เครื่องมือมาไม่ได้ โอเค มีไพ่สองถ้วยค่ะ มีไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ มีไพ่ ไนท์ถือดาบ อัศวินดาบนะคะ อืม มันเหมือนกับ มันเหมือนกับชาวราศีกรกฎ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีความรักอยู่ในใจไหมมีนะคะ เพราะว่ามันมีสองถ้วยเกิดขึ้นตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ก้อยให้ดู เป็นรูปคนสองคนหันหน้าเข้าหากันนะคะ คือยังรักกันอยู่แหละ แต่มันมีไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือ เหมือนคนที่เอาพืชพันธุ์ผลไม้ไปปลูก แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นเด็กถือดาบ เด็กถือดาบนี่มันหมายถึงการ เอ่อ แอบส่อง หรือแอบ แอบดู แอบจ้องมองใคร สักคนอยู่ แปลว่าอะไร แปลว่าชาวราศีกรกฎน่าจะ ยังไม่ทำอะไรนะ แต่ยังไม่ลืมใคร หมายถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเออมันความสัมพันธ์มันจะโตไปได้หรือเปล่า อ่ะ ทีนี้แล้วคู่กรณีของชาวกรกฎล่ะคะ ช่วงที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาบ้างคะ ของเขามีไพ่หกคทา มีไพ่สามดาบ มีไพ่ เอ่อ สิบถ้วยค่ะ เขาเหมือนจะพยายามก้าวข้ามความเจ็บปวดเพื่อไปมองหาอนาคตใหม่ๆแล้วนะคะ ดีไม่ดีเขาอาจจะอยากไป มีครอบครัวด้วยซ้ำไป แย่ มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะ อืม แต่เขายัง มีความเจ็บปวดอยู่เลยนะ กับความสัมพันธ์เก่าๆเขายังไม่ลืมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาอยากก้าวข้ามไปแล้วนั่นแหละ โอเค อ่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ชาวราศีกรกฎ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้าง มีไพ่เก้าสองใบนะคะเก้าถ้วยแล้วก็เก้าคทา แล้วก็พระสังฆราชขึ้นมาตรงนี้นะคะไพ่เก้าถ้วยเนี่ย ไพ่เก้าถ้วยนี่จะเป็นลักษณะของคนที่เหมือนกับ อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะมีความสุขกับตัวเองอะ่ะ เหมือนได้เก้าคะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะก็หายไปถ้วยนึงก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็มี ไพ่ เก้าคทาขึ้นมาตรงนี้ ดูจะมีกำแพงบางๆขึ้นมาด้วยซ้ำไปกับคนอื่นคนที่จะเข้ามาเพื่อมีความสัมพันธ์กับเรานะคะไม่ว่าใครก็เถอะ แล้วแถมยังมีพระสังฆราชซึ่งแสดงถึงความ เหมือนปลงด้วยนะ ช่วงนี้ก็อยู่ได้ดีๆมีธรรมะน้อมนำเข้ามา แล้วก็กันตัวเองออกจากคนข้างนอกด้วยค่ะ แล้วคู่กรณีล่ะคะตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะ มีไพ่แปดคทา มีไพ่ อัศวินถือคทานะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะซัน พี่ก้อยว่า ดูเหมือนเขาอาจจะเริ่มมีการพูดคุยกับใครไปบ้างแล้วนะคะ มีการ สื่อสารไปบ้างแล้ว แล้วก็เขาเริ่มมีความสุขในชีวิตขึ้นบ้างแล้วล่ะค่ะ เพราะมันมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะ อืม ดีไม่ดีเขาก้าวข้ามไปแล้วหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วตอนนี้ล่ะ เขา คู่กรณีของชาวกรกฎ คิดอะไรรู้สึกยังไงกับชาวกรกฎอยู่คะ โอ้ ว้าว <laughs> มีไพ่ สองถ้วยค่ะ มีไพ่เจ็ดคทา แล้วก็ มีไพ่ อัศวินถือคทาค่ะ พี่ก้อยว่าดีไม่ดีคนที่เขาพูด คนที่เขาไปสื่อสารด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ยไพ่ซ้ำนะคะ อัศวินถือคทาทั้งคู่ เอ๊ะ ทำไงดี โอเค เห็นไหมเอ่ย ค่ะ พี่ก้อยว่าดีไม่ดี ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาน่าจะได้กลับมาคุยกับชาวกรกฎบ้างแล้วนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกรกฎนี่เขายังรักอยู่เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเห็นป้ามันเป็นไพ่ที่มันสอดคล้องกันมากๆเลยคือ ทั้งชาวกรกฎแล้วก็คู่กรณีต่างคนต่างยังรักกันอยู่เลยนะ ต่อให้แยกย้ายกันไปพยายามจะก้าวข้ามยังไงก็เถอะ ทีนี้มันมีไพ่เจ็ดคทาขึ้นมาด้วยค่ะ ไพ่เจ็ดคทานี่มันเหมือนกับคนที่ เอ่อพยายามจะรักษาตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองเอาไว้ต่อสู้เพื่อที่จะ ในกรณีนี้นะ สมมุติว่า เคยเป็นแฟนกันมาก่อน เคยคบกันมาก่อน แต่ว่าเงียบไปเขาก็พยายามที่จะให้มีการ คงความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าเพื่อน เอาไว้อีกต่อไปนะคะ เขามีการ เขามีการพูดคุยแน่ๆแหละ หรือถ้ายังไม่พูดคุยเขาน่าจะพยายามอยากจะพูดคุยนะคะ ตอนนี้ อ่ะ แล้วเดือนนี้ล่ะครับ เดือน ธันวาคมเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาวราศีกรกฎหรือเปล่าเอ่ย อุ้ย มันจะมีไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตรงนี้ ไกลไปไหมเดี๋ยวพี่ก้อยปรับแสงให้ทีหลังนะคะ แล้วก็มีเอ่อ The Emperor จักรพรรดิค่ะ แล้วก็มีหนึ่งดาบ อุ๊ย sorry หนึ่งคทาค่ะ ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำ กับความสัมพันธ์ เดือนนี้ เขาน่าจะรักษาอีโก้ของเขาอยู่นะ ต่อให้เขารักก็เถอะ แต่เขาก็จะแสดงออกเหมือนกันเหมือนกับที่ว่า โอเคนะเราก็ ต่างคนต่างอยู่มาพักหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอก็ก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราก็เริ่มมาคุยกันใหม่นะ เริ่มจากหนึ่งเลย เออพี่ก้อยชักสงสัยทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็รักกันนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นคะ ทำไมอีโก้เยอะแยะ อืม มันมีความพังพินาศเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะ เนี่ยแอบดูมีไพ่สี่คทาขึ้นมาด้วย เออ พี่ก้อยไม่แน่ใจว่ามันมีการ มันมีความสัมพันธ์ที่มากไปกว่าสองคนหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีเนี่ย ตรงเนี้ย The High Priestess ขึ้นมานะคะ High Priestess คือสังฆราชินีอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์อะไรที่มัน มันเป็นความลับอะ แล้วมีการประนีประนอมมาอยู่พักหนึ่ง มีการยื้อเวลามาพักใหญ่ๆ แล้วจนในที่สุดมันกลายเป็นว่ามันยื้อไม่อยู่ มันอาจจะเปิดเผยออกมาแล้วพังไปเลยอะตอนนั้นนะคะ ทีนี้ ทีนี้พี่ก้อยไม่แน่ใจว่า ว่ามันเป็นฝั่ง ฝั่งไหนที่ก่อให้เกิด เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าสามคนนะ แต่ว่า ด้วยเหตุนั้นแหละที่ทำให้เขา ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากเนี่ยสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าแผลมันค่อนข้างสาหัสอยู่นะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มัน มันลับๆเนี่ยค่ะ หรือมองในอีกแง่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีมือที่สามขึ้นมา มันอาจจะเป็นไปได้ว่า ชาวกรกฎกับคู่กรณีเคยมีความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ แล้วไม่ถูก ไม่ได้รับการให้เกียรตินะคะ ให้ให้เปิดตัวเป็นตัวจริง จนในที่สุดกลายเป็นว่า คงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทนไม่ไหวว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมไม่ให้ไม่ให้เกียรติกันเลย เพราะฉะนั้นก็ พังมันซะ ก็เป็นไปได้ด้วย น้องๆเล่าให้พี่ก้อยฟังทีนะคะ ว่ามันเป็นเคสไหนกันแน่ แต่พี่ก้อยมีความรู้สึกว่ามัน อืม เนี่ยมันมันมีไพ่อีกใบหนึ่งที่ว่าด้วยเอ่อ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนขึ้นมาด้วยนะคะ ในตอนแรกๆของเขาอะ อ่ะแล้วบทสรุปความสัมพันธ์ ของชาวกรกฎกับคู่กรณีเดือนธันวาคมนี้ล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่มีซ้ำอีกแล้วนะเนี่ย มันยังคงอึมครึมไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ ต่อให้มันมี การก้าวข้ามสถานการณ์ก่อนหน้านี้มา หลังจากมันพังไปแล้วเนาะ กลับมาคุยกันใหม่แล้ว มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่แหละ มันมีหกคทา มี เก้าคทา แล้วก็มีเดอะมูนนะคะ ทีนี้ เอ่อ ต่อให้ก้าวข้ามผ่านไอ้เรื่องที่มัน มันแย่ๆ มันอาจจะมีการขยับขึ้นมาในระดับหนึ่งอะนะ แต่ว่าอาจจะยังมีอุปสรรคบางอย่างอยู่ มีการ มีการสร้างกำแพงอยู่ <laughs> พี่ก้อยว่ากำแพงตรงนี้กับกำแพงตรงนี้คือ พี่ก้อยว่าชาวกรกฎน่าจะเป็นคน คงกำแพงนั้นเอาไว้อยู่เลย แล้วกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์มันยังมันยังไม่คืบหน้าเดือนนี้นะ เพราะว่ามันมี The Moon เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนการอ่านกันไม่ออกอะค่ะ มีความคลุมเครืออยู่ ขอดูนิดนึง อ๋อ โอเค เพราะว่ามันมีไพ่สามถ้วยนะคะ มีไพ่สองดาบ แล้วก็ มีไพ่เด็กถือคทาขึ้นมา อันนี้สามถ้วยนะคะ สองดาบ แล้วก็เด็กถือคทานะคะ ตรงนี้ ทีนี้พี่ก้อยว่าทั้งทั้งสองฝ่ายเลยคือชาวกรกฎกับคู่กรณีเนี่ย เหมือนอยากจะคืนดีกันนะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจ มันมีไพ่สองดาบที่แสดงถึงการ การที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ แต่อยู่บนทางแยกที่จะ จะคืนดีหรือไม่คืนดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ยังใคร่ครวญอยู่ เพราะงั้นเดือนนี้ยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าได้คุยกันไหม พี่ก้อยว่าได้คุยนะ ก็ลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่ามันจะออกมาอีท่าไหนนะ แต่ว่า บทสรุปคือจริงๆแล้วทั้งสองคน ชาวกรกฎกับคู่กรณีนี่รักกันเลยนะ รักแน่ๆ แต่ปัญหาเยอะจัง อืม แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเริ่มมีแนวโน้ม ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะคืนดีกับแฟนนะคะ อย่างน้อยที่สุดคือมีแนวโน้มแล้วล่ะ เพราะว่าทั้งสองคนรักกันอยู่ตรงเนี้ย คนเราอะนะ ถ้าสมมติว่ามีจิตใจพื้นฐานคือรักกันแล้ว อุปสรรคปัญหามันก็น่าจะช่วยกันแก้ได้เนาะ แต่บางทีมันต้องอาศัยเวลาด้วย ดูว่าเขาจริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหนด้วย เขาจะให้เกียรติเรามากน้อยแค่ไหนด้วย เหมือนกัน เหมือนกับว่าเราจะให้ เราก็ควรจะให้เกียรติเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดือนนี้ยัง ไม่ ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะ ค่ะ งั้นเรามาดูชาวโสดกัน คนโสดชาวกรกฎเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้มีทั้งคนเก่าคนใหม่เลยนะ อุ๊ย เดี๋ยวโทษนะคะ พื้นที่ทำการคือโต๊ะของเราวันนี้มันก็เล็กๆ เนี่ย ไพ่ใบนี้มันอยากออก พี่ก้อยให้เลยแล้วกัน Eight of Swords หนึ่งดาบ บุย หนึ่งดาบ ห้าถ้วยแล้วก็ เจ็ดคทา เอ่อ คนโสดนี่น่าจะชัดเจน น่าจะชัดเจน คือตัดสินใจเด็ดขาด ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก้อยว่ายังไม่ลืมคนเก่าด้วยนะ โว้ จริงด้วย โอ้ โอเค เพราะว่า คนโสดเนี่ยจริงๆน่าจะน่าจะตัดจบมาแบบโหดๆเลยนะ เพราะว่ามี power มาด้วยนะคะ เนี่ย หอคอย มี the world ออกมาเหมือนเหมือนจบมาแบบอิ่มตัวไปแล้วเงี้ย แล้วก็มี Princess of Wands เอ่อ เจ้าหญิง เจ้าหญิงคทานะคะ ซึ่ง ตรงนี้ ที่แน่ๆคือ คนโสดชาวกรกฎนี่ยังไม่ลืมเรื่อง ยังไม่ลืมเรื่องคนรักเก่า แต่ว่ามันจะเป็นความทรงจำที่เศร้าแล้วก็ แต่มันอิ่มตัวนะ อิ่มตัวเลย อยากจะไป อยาก ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะแปลว่าอะไร งั้นแปลว่าคนกับคนใหม่ๆที่เข้ามา เขาจะมีโอกาสเข้ามาได้ไหมเนี่ย ทำไมยังเศร้ากับเรื่องคนเก่าอยู่เลยเนาะ แล้วคนใหม่ๆที่เข้ามาล่ะคะยังไง เดี๋ยวนะ โอเค ไม่มีที่ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ นี่คือคนใหม่ เนี่ย คือชาวกรกฎก็ยังคง ไพ่ยังคงเหมือนเดิม คือมีทั้งคนเข้ามา มีไพ่หยิบมาสามใบ มีคนทั้งนั้นเลย มีพระราชาคทานะคะ มีราชาเหรียญ แล้วก็มี Queen of Cups คือราชินีถ้วย คนใหม่มีเยอะ มีทั้งเพศหญิงเพศชายเลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นชาวกรกฎไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนื้อหอมเลยแหละ ก็ยังคงเนื้อหอมอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าชาวกรกฎปิดประตูตายสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ไหม ไม่นะคะ เพราะว่าถ้ามองแบบนี้ Queen of Cups นี่สามารถหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ อบอ้อมอารี เป็นผู้หญิง หรือเป็นคนที่เหมือน เหมือนมีจิตใจที่ลักษณะอาจจะพร้อมเปิด เพื่อที่จะคุยแล้วด้วยนะคะ ตรงเนี้ย ขออีกใบหนึ่งสิแต่มีความเป็น Emperor ความเป็น Emperor ของชาวกรกฎคือ ฉันก็นั่งอยู่เป็นจักรพรรดิสวยๆของฉัน หล่อๆของฉันตรงเนี้ย ฉันสงวนท่าทีนะ ฉันต้องเป็นผู้ควบคุมเกมตรงนี้ด้วยตัวของฉันเอง สงสัยจะเข็ดกับเรื่องคนเก่า อู้ อย่ากันนั้นเลย ขอ ขอพี่ก้อยดูหน่อยว่าแล้วคนเก่าอะเขาจะทำอะไรยังไงต่อหรือเปล่าคะ หรือชาวกรกฎอิ่มตัวซะจนต่อให้ทำอะไรฉันก็ไม่สนใจแล้วแล้วคนเก่าเขาจะทำอะไรไหม Nine of Wands เนี่ยไพ่ของชาวกรกฎคนโสดจะคล้ายๆกับไพ่ของคนมีประเด็น ชาวกรกฎเลยนะคะ มี คือเป็นคนที่ตั้งกำแพงใส่คนเก่านะเนี่ย แล้วมีหก เหรียญขึ้นมาตรงนี้ หกเหรียญนี่ไพ่สำรับอื่นจะเป็นลักษณะเหมือนกัน มีการให้และการรับที่ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากันนะคะ แล้วมีไพ่ Hermit ด้วย พี่ก้อยว่าสงสัย ชาวกรกฎจะเล่นบทเป็นฤาษีใส่คนเก่าอะนะ ตอนนี้ <laughs> ดูเหมือนจะมีใจเทไปฝั่งคนใหม่อะนะ ก็ดีนะ ลองเปิดใจดู อย่าลืมเล่าให้พี่ก้อยฟังทีนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่นะ โอเค สำหรับเดือนนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึง มุมกล้องก็แปลกๆไปนะ แต่ว่าพี่ก้อยก็กลัวน้องๆจะ ได้ฟังช้าแหละ ก็เลยแบกมาทำด้วย อันนี้พี่ก้อยใช้ไมโครโฟนที่เป็นไมค์ลอยตัวใหม่แล้วนะ อาจจะยังไม่ค่อย เก่งสักเท่าไหร่นะคะ ช่วยบอกพี่ก้อยทีว่าเสียงมันดีขึ้นจากคลิปก่อนๆหรือเปล่า เพราะมีน้องๆบอกว่าเสียงไม่ค่อยชัดเลย เสียงเบามากอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ดีขึ้นไหมบอกหน่อยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ